สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแล้วก็อยู่กับ AutoCAD 3D Plant นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการสร้างท่อนะครับ การเบรกท่อทุกๆ 6 เมตรนะครับ จะเกิดจอย1จอยนะครับ ก็คือประมาณว่าเราซื้อท่อเส้น 6 เมตรมานะครับ มาต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ตามความยาวที่เราต้องการ เบื้องต้นผมจะแสดงตัวที่ยังไม่ได้เบรกให้ดูก่อนนะครับ การตั้งค่านี้นะครับจะเกิดขึ้นกับ pipe spec เท่านั้นนะครับ จะไม่ได้เกี่ยวกันกับโปรเจกต์นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันกับโปรแกรมนะครับ เบื้องต้นผมจะทำการเลือก pipe spec ที่ยังไม่ได้ทำการตั้งค่านะครับ มา route ให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในความหมายนะครับ อันนี้ผมก็คลิก route นะครับ route ปกติเลยนะครับ ก็ route ตามเส้นไกด์ที่ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ ให้ท่านดูนะครับ ทุกท่านจะเห็นได้ว่านะครับ จะเกิดจอยขึ้น แค่ตรงที่เป็น fitting นะครับ ตรงที่มี fitting นะครับ อันนี้จะเกิด1จอย2จอย3จอย4จอย5จอย6จอย7จอย8จอยนะครับ จะมีทั้งหมด8จอยนะครับ แต่ว่าความยาวนะครับของท่อของลายท่อนะครับ จะมีความยาว 6 เมตรอยู่ 1 2 3 4 ท่อนนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับ จริงๆแล้วมันควรจะเกิดจอยนะครับ เพราะว่าเราใช้ท่อ 6 เมตรนะครับ ซื้อท่อ 6 เมตรมาต่อกัน ตอนที่เรา Gen ISO นะครับ จริงๆ ตรงนี้จะต้องมี joint weld นะครับ อันนี้คือตัวที่ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวหรือ Gen ISO ให้ดูก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวจะ Gen ISO ให้ดูนะครับ ว่าจอยมันออกมายังไงนะครับ นะครับ จอยก็ออกมาแค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ แต่ความยาวทั้งหมด 30 เมตรนะครับ โอเค จริงๆจะต้องมีจอยอยู่ตามบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู pipe spec ที่ผมได้ทำการเซตค่าไว้นะครับ อันนี้จะเป็น pipe spec ที่ผมได้ทำการเซตค่าความยาวการเบรกท่อไว้นะครับ ก็ทำการ route ปกตินะครับ อันนี้ผมก็ route เหมือนกันนะครับ จากหัวถึงท้าย แล้วก็ดึงขึ้นมาให้เห็นนะครับว่าการ route ก็เหมือนกันนะครับ แต่นะครับสังเกตว่านะครับ โปรแกรมจะแบ่งท่อนะครับออกเป็นทุกๆ 6 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดู isogen นะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีจอยทั้งหมด 1 จอย 2 จอย ตึ๊ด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 12 จอยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราใส่แฟงก็ จะมีตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็ใส่แฟงตรงนี้จะมีตรงนี้อีก นะครับ เห็นไหมครับว่า ความยาว 30 เมตร นี่ครับ ความเป็นจริงมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ มันจะต้องมีจอยนับทุกๆความยาวของท่อนะครับ อย่างถ้าเราใช้ 12 เมตร เราก็ไปตั้งค่าให้เป็น 12 เมตรนะครับ อันนี้ในที่นี้ผมใช้ท่อ 6 เมตรนะครับ ผมก็ไปตั้งค่า 6 เมตรนะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับ เราก็ทำการ สร้าง pipe spec ของเรานะครับ ขึ้นมาโดยปกติครับ สร้าง pipe spec ขึ้นมาของเราโดยปกติตามที่เราต้องการเลยนะครับ พอสุดท้ายนะครับ ให้เราทำการ กรอกค่าบางค่าเข้าไปนะครับ ที่ piping pipe นะครับ ที่โหมดของ pipe เนี่ยครับ ที่โหมดของ pipe อันนี้ผมจะไปดูที่เมื่อกี้ผมรูท6นิ้วนะครับ ก็คือผมก็จะไปดูที่ตรงนี้ของผมที่เป็น 2 นิ้วถึง 24 นิ้วนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ก็จะมี dialog ขึ้นมา ให้เราเลื่อนไปที่แถบ Fix Length ตรงนี้นะครับ อันนี้ของผมโชว์ ทั้งหมดนะครับ ก็คือตั้งแต่ 2 นิ้วไปถึง 24 นิ้ว ส่วนอันที่ติ๊กอยู่ตรงนี้ก็คือ ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้แค่นี้นะครับ ตามที่เรา ตั้งค่า pipe spec นะครับ แล้วก็มาที่ Fix Length ตรงนี้นะครับ อันนี้ให้ทำการ เปลี่ยน convert หน่วยนะครับ จากมิลลิเมตรให้เป็นนิ้วนะครับ โดย ง่ายๆเลยครับ ก็คือ 6 เมตรก็คือ 6,000 หารกับ 25.4 เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ Copy เอาตัวเลขทั้งหมดตรงนี้ครับ นะครับ มาใส่ตรงช่องนี้นะครับ ตรง Fix Length ตรงนี้นะครับ ทุกไซส์ของท่อนะครับ แล้วก็ทำการติ๊กข้างหลังตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกข้างหลังตรงนี้เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ เบื้องต้นผมได้ทำการตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ผมก็จะไม่กดโอเคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไปอีกไซส์หนึ่ง ที่เป็น1/2ถึง นิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการตั้งค่าไว้แล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย สำหรับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่ ทำการใช้งานโปรแกรม AutoCAD 3D Plant นะครับ ในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาบอกว่าทำไมเราต้องแบ่งจอยตามความยาวท่อนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเกริ่นไว้เลยก็ได้นะครับว่าเพื่อที่จะเอาไปนับจำนวน diameter เชื่อมนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า dB นะครับ ว่าโปรเจกต์เราลายเราหรือไอ้ piping เราที่เรามีนะครับ ที่เราเขียนขึ้นมาในโปรเจกต์นั้นๆนะครับลายนั้นๆว่ามีจำนวนกี่ dB นะครับ ก็คือ dB joint เนี่ยครับ อย่าง 6 นิ้วเขาก็เรียกเป็น 6 dB นะครับ ก็คือ 1 นิ้วเท่ากับ 1 dB อันนี้ 6 นิ้วก็คือ 6 dB เพื่อเอาไปทำงานการคำนวณงานเชื่อมนะครับ แล้วก็คอร์สในการเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ตรงนั้นให้ดูนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ